สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักษัตรจีน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ในผู้ที่เกิดปีวอก เดือนนี้ก็เข้าสู่กลางปีพอดี ก็ผ่านครึ่งทางของปีหกแปดแล้วนะครับ ซึ่งช่วงกลางปีก็จะมีหลายดวงชะตา ที่มีการปรับเปลี่ยนดวงหลายด้านพอสมควรครับ ซึ่งมันก็เป็นรอบของมันก็คือรอบครึ่งปี ดูดวงเดือนนี้ก็เหมือนได้ดูภาพรวมครึ่งปีหลังหกแปดไปในตัวครับ เพราะคำพยากรณ์บางส่วนก็อิงไปถึงภาพรวมต่อจากนี้ บางด้านก็มีผลในหลายเดือน ต่อเนื่องเกือบจะปลายปี ก็ถือว่าได้ดูดวงครึ่งหลังไปในตัวครับ ส่วนดวงใครจะดีหรือร้ายประการใด มีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง และมีอะไรที่ต้องระวัง เราไปเริ่มต้นดูคำทำนายกันเลยครับ ครับ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ก่อนอื่นต้องแจ้งข่าวดีกันก่อนเลยครับ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้ เป็นดวงที่โดดเด่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ดวงมีการปรับตัว พลิกฟื้นดีขึ้นมากกว่าช่วงก่อนหน้า และที่โดดเด่นและปรับตัวดีกว่าด้านอื่นๆ ก็มีอยู่สองดวงด้วยกันครับ คือดวงทางด้านการเงินและโชคลาภ เป็นสองด้านที่พลิกฟื้นขึ้นมาอย่างโดดเด่นมากกว่าดวงด้านอื่นๆ เดือนนี้เรามาเจาะลึกดวงทั้งสองด้านนี้เป็นหลักครับ ดูว่ามันส่งผลดีเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูดวงแรกกันเลยดีกว่าครับ คือดวงทางด้านโชคลาภ ซึ่งมีความโดดเด่นมากที่สุด นับตั้งแต่ช่วงปีใหม่ไทยเป็นต้นมาครับ หรือหลังวันสงกรานต์ ซึ่งช่วงนั้นดวงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่โดดเด่นเท่ากับช่วงนี้ครับ และเมื่อดวงเข้าสู่ครึ่งปีหลัง คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดวงมีการพลิกฟื้นอย่างเด่นชัดขึ้น มีพลังที่เข้มแข็ง ส่งผลกับดวงชะตาของคุณโดยตรง ในด้านความดีเด่น ความเจริญก้าวหน้า ไปสู่จุดที่ดีขึ้นในหลายๆด้านครับ ดวงโชคลาภในเดือนนี้ ก็เรียกว่าจัดเต็มกันทุกด้านครับ ทั้งทางด้านลาภลอย เสี่ยงโชค ถูกหวย ถูกรางวัล ได้โชคใหญ่ มีเงินก้อน ลักษณะเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณครับ จากที่ผ่านมาดวงอับโชคมานาน เหมือนโชคไม่ค่อยเข้าข้าง เงินทองหายาก หาเงินลำบาก แถมมีแต่รายจ่ายเต็มไปหมด จะหวังพึ่งโชคลาภก็มักจะพึ่งไม่ค่อยได้ในปีที่ผ่านมาครับ แต่ตอนนี้ดวงได้พ้นจุดต่ำมาแล้ว มีการเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้น กลับมาโดดเด่นขึ้นอีกครั้ง ก็หมายความว่าโชคได้กลับมาเข้าข้างคุณอีกครั้งครับ คุณจะมีลาภลอย สิ่งที่ได้มาแบบเกินความคาดหมาย ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ ก็ได้สำเร็จ สมหวัง ลงทุนน้อย ได้กำไรเยอะ อะไรแบบนี้ครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ดวงโชคลาภโดดเด่น มีพลัง ส่งผลให้คุณมีโชคมีลาภมากขึ้น ก็เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคกันได้เลยครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนโชคลาภอีกแบบที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นโชคการได้มาแบบไม่คิดไม่ฝัน ได้มาจากประเภทของชิ้นใหญ่ อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ บ้าน อาคาร ที่ดิน ทรัพย์สินสิ่งของมีค่า หรือมรดกตกทอด สำหรับคนที่มีมรดกนะครับ ก็เตรียมตัวรับกันได้เลยครับ อีกไม่นานเกินรอ ถ้าพูดถึงเรื่องทรัพย์สินชิ้นใหญ่แล้ว มันก็มีโอกาสได้ในหลายรูปแบบครับ อย่างเช่น คนมีอสังหาที่ดิน อาจจะแบ่งขาย ปล่อยเช่า ก็จะได้เงินก้อนในส่วนนี้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะขายเอง หรือคุณจะเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน คุณก็มีโอกาสได้เงินมาจากอสังหาที่เคยมองข้าม หรือคิดว่ามันจะขายยาก ขายไม่ออก ไม่น่าจะมีคนมาซื้อ ซึ่งดวงโชคลาภก็จะทำหน้าที่ส่งเสริม ดลบันดาลให้มันเป็นจริงได้ หรือว่ากลับกัน ใครที่อยากจะได้บ้าน ได้รถ ระยะที่ดวงโชคลาภโดดเด่นและมีพลัง ก็จะช่วยหนุนนำให้คุณมีโอกาสได้สมหวัง นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ อย่างช้าก็ไม่ควรเกินภายในปีนี้ มีโอกาสแน่นอนครับ ฟังข่าวดีกันมาเยอะแล้ว เรามาดูสิ่งที่ต้องระวังในระยะนี้กันหน่อยครับ ซึ่งมันไม่ใช่ข่าวร้าย แต่เป็นเรื่องที่ต้องระวังครับ รวมถึงป้องกันแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ นั่นก็คือ ระยะนี้ใครที่เบื่องานมากๆ อยากจะลาออกวันละหลายๆรอบ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปครับ ระยะนี้ไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนงาน ยิ่งใครลาออกมานั่งอยู่บ้านเฉยๆ ก็ยิ่งไม่ควรใหญ่ครับ ถึงอยากจะพักบ้างก็เถอะ แต่ช่วงนี้ยังไม่เหมาะครับ เพราะว่าถ้าคุณออกจากงานเมื่อไหร่ คุณอาจจะได้พักยาวเป็นปี เพราะจะหางานยากขึ้น ก็เนื่องมาจากดวงการงานในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปครับ ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานใดๆทั้งสิ้นครับ ใครมีงานทำอยู่ ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปครับ เกิดอะไรขึ้นมาก็ต้องอดทนไปก่อนครับ อย่าเพิ่งลาออก อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน เพราะดวงมีโอกาสตกงานสูงครับ ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ส่วนใครที่ตกงานอยู่แล้ว ก็ยิ่งน่าห่วงเข้าไปอีกครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่มีวี่แวว ว่าจะได้งานในเร็วๆนี้ครับ มันอาจจะล่าช้าเนิ่นนานออกไป แบบไม่มีกำหนด สำหรับคนที่กำลังรอผลสัมภาษณ์ สิ่งที่พอจะแก้ไขได้บ้าง หรือว่าช่วยให้มีโอกาสได้งานเร็วขึ้น ก็ลองมองหางานให้หลากหลายขึ้นครับ หรือว่าลดเงินเดือนลงมาหน่อย หันไปเลือกงานในทำเลอื่นบ้าง อย่างเช่นแถวปริมณฑล ต่างจังหวัด ก็พอจะมีโอกาสได้งานเร็วขึ้นครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เปลี่ยนงาน ซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับ ก็ตั้งใจทำงานทำการต่อไปครับ แต่มันอาจจะมีปัญหา มีเหตุไม่เป็นดังใจบ้าง ก็อดทนแก้ปัญหาไปทีละเรื่องครับ ต่อไปมันก็จะดีขึ้นเอง รวมถึงคนที่ทำธุรกิจทำการค้าด้วยครับ ที่ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในระยะนี้ ทำสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีขึ้น ก็เพียงพอแล้วในช่วงนี้ครับ ส่งท้ายเรามาเช็คดวงสุขภาพกันหน่อยครับ ว่าระยะนี้มีอะไรต้องระวังบ้าง และสำหรับดวงสุขภาพในระยะนี้ โดยทั่วไปยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่มีอะไรต้องกังวล สุขภาพโดยรวมยังแข็งแรงดี ปราศจากโรคเวรโรคกรรมที่มารังควาน ก็เป็นระยะที่คุณจะลงมือทำอะไรก็ทำได้อย่างเต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพมากนัก คนที่เจ็บป่วยมากมาก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่อาการจะดีขึ้น ไปจนถึงหายขาดได้ เพราะอาจจะไปได้ยาดี ไปเจอหมอเก่งๆ รักษาได้ตรงกับอาการ ก็ช่วยให้มีความหวังขึ้นครับ ฝากเตือนอยู่บ้างในเรื่องของความเครียด ความกังวล ระยะนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คิดมาก เป็นกังวล บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ ก็ต้องดูแลด้านนี้ให้มากขึ้นครับ การพักผ่อนเยอะๆ ก็จะช่วยลดความเครียดได้ และการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอน หาเวลานอนให้เยอะขึ้นครับ รองลงมาคือหาวิธีผ่อนคลาย อย่างการฝึกสมาธิอยู่กับตัวเอง ตัดสิ่งรอบข้างออกไปให้หมด อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ก็อย่าไปรับรู้มันเยอะครับ เพราะใจจะไม่สงบ ก็ฝากเตือนเรื่องเหล่านี้ครับ ถ้าตัดไปได้ ชีวิตจะมีความสุขขึ้นอีกเป็นกองครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ